ໂອ້
บ่มีเวลาแล้วเนาะ มันสิบโมงปลายแล้วเนาะแข่งขันเนาะเป็นต้นก็คือสั้นมอต้นยังหกนัดแข่งขันเนาะ และ ทีม
โอ้ งามงาม
กระต้อยิงเด้อ มอสอดงกระแสนมอ
แม่ งานตอบคำถามวิทยาศาสตร์ แล้วก็แข่งกีฬา สามโรงเรียนเนาะ มีมสนาโดน มตโพนเยีย แล้วก็มสดงกระแสน
เอามอดงกระแสนมาเลยมอดงกระแสนมาเลยอ่ามอมตเนาะมตโพเนียเนาะอยู่ทางนี้เนาะอยู่อยู่ฝั่งนี้เนาะ อะไรนะ อ่านักกีฬาเราเนาะครบแล้วบ่ เออถอยหลังนิดนึงลูกถอยหลังนิดนึงยับมาใกล้เอ้ยก็ได้เนาะ มาใกล้กันก็ได้ฮักแพงกันเนาะบ่เป็นอย่างเนาะผู้หญิงอยู่กับผู้ชายก็ได้เด้อบ่เป็นอย่างเนาะ เออ
เปิดอยู่นี่แล้วก็เป็นเหียงเนาะมันจะไปห้องรวมมันก็เปิดง่าย
เอาพวกเราจะเปิดงานกันเนาะพวกเราเนาะเพราะว่าให้อ่าประธานเพิ่นเปิดงานก่อนเนาะเปิดงานแล้วพวกเราจึงแข่งขันเนาะ
โอ้แปดโมงเขาจะเมื่อยทาอยู่ในหันฮะนี่นี่ อันอันนั้นคอยเห็นว่าคอยเห็นจากเชียงมีเออแล้วจะประสานกับอาจารย์นะฮะนะ
และที่นี่ก็มีการนิเทศร่วมกันเนาะร่วมวงสอน การวางแผนต่างๆให้ร่วมกันแลกเปลี่ยนบทเรียนกันในสามโรงเรียนนี้ เพื่อเป็นสร้างกระบวนการพ้นพื้น เพราะว่าทางด้านการเรียนการ เนาะคู่ที่หนึ่งมส
ນັກກິລາກຳລັງຈະລົງເດີ່ນເນາະ ມີທັງຕະກໍ້ແລ້ວກໍບານສົ່ງ
ผู้ใดชนะได้อันดับที่หนึ่งมีแต่รางวัลเดียว เนาะอ่าลงสู้เดินเลยเพราะว่ามัน กระต้อเด้อกระต้อมอต้น ทีมยิงมสนาโดนกับ
ไม่เอากระตัง จะน้อยย้าย
กันลืมบอกว่า บอกกันลืมบอกว่ากันบอกเลยว่าหมู่ข่อยมักเจ้าเด้อซินี่ ข่อยก็มักคือเดียว
เสียแน่เสียแน่มันจะคึกคืนพากันเสียแน่พากันเสียแน่พากันเสียแน่โอ้มีเสียงอย่างเลยนี่มิดแท้
อ่าถือว่าคะแนนหกเสมอฝั่งมอนาโดนจะได้เสิร์ฟ
สีม่วงมสนาโดน
แต่ขับเบอร์สิบเอ็ดจะ
สีขาวมสดงกระแสน
และทั้งสองลูกก็คืออ่าเป็นตะกร้อมาพบเนาะเอามาสองพบกับมอตอพูนเมียและอ่าทีมตายเนาะ
โอ้เสือแพงขนาด เซต นักแขนเสือบัวข้าม
คะแนนเจ็ดเสมอก็ตูชมเชยเนาะ อ่าเบอร์สิบตัวกระแสจะได้เสิร์ฟ
โอ้เสิร์ฟงามขนาด
มอนาโดนเอาชนะไปว่าจะตีตื้นขึ้นมาเป็นแปดต่อสิบเนาะ
เสิร์ฟมันข้ามมันก็ได้กินแล้วฮะโอ้ขากระดาษบาดเลยเสิร์ฟบ่ข้าม
คะแนนสิบหนึ่งต่อแปดเนาะ
งาม
อาถือว่าเร็วอยู่นี่เนาะ
มอสอดงกระแสนนะ
เอามาดูกระแสนำไปแล้วสิบสามต่อแปดเนาะ
F M mode. A U X mode. Bluetooth mode.
อืมงามงามงามตามแล้วอืม
อ่าถือว่าเป็นคะแนนของมสนาโดน
เตะกระเตาะเสียงดังเสียงดัง
โอเคจัดไป เอาอยู่พี่เด้อ
ดังดังดังเสียงดังเสียงดังปิดหน้ามาพี่แน่คนงามประจำโรงเรียน
เอาไป
ทีมมาสอนสู้ๆบ่ข้ามงามโอ้บ่ข้ามซ้ำอ่ามันข้ามแล้วก็ได้แล้วนะตุ้มอันนี้ได้เรียบร้อยอ้ามอันนี้เสิร์ฟมันข้ามมาเรียบร้อยงามเอาละแม่ <laughs> บ่ได้เอาแม่เอาหัวแม่ตุ้ม <laughs> ข้าเจ้าค่ะงาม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 กองเสียหน้าโดนมีแต่คนงามเสียงดังโอ้งามขนาดงามอันนี้เสียแล้วฮะอันนี้เสิร์ฟมันข้ามอ่างามค่ะโอ้โอ้ลึกแล้ว
เมืองเมืองก็สิไปเอาน้ำเนาะก่อน
แพนต้าสู้ๆ
จะพาจะพาเธอ ก้อยก้อย ของกิจการที่เขา
<laughs>
ก้อย
บ่เป็นหยังเอาไหมกองเชียร์นะโดนมีแต่คนงามๆนี่เบิ่งกองนี่เบิ่งกองนี่คนงามบ่สนใจเลยเบิ่งกองนี่ยับออกอีกยับออกอีกเตะต่อมอต้นมอต้นพลเยี่ยใหญ่ครับมอต้นอาวันมอสอนาโดนเนาะเปลี่ยนทางบ่บัดนี้เปลี่ยนทางบ่ไปไปเปลี่ยนทางเปลี่ยนทางเตะต่อผู้ชายบัดนี้มอมอต่อพลเยี่ยครับมอสอนาโดนนักกีฬาเขาทีมใดคะแนนนำนี่ทีมใดคะแนนนำนาโดนบ่โอ้เก่งเก่งเอ้ามอต้นบ่นี่เท้านี่อยู่มอต้นบ่โอ้คือเท่าแท้มอต้นฮะมอโซนาโดนครับมอต้นพลเยี่ยใหญ่เตะกระตอผู้ชาย
โลกกีฬาน่าจะคิดเซ็ตที่หนึ่ง
งามงาม
อ่าเป็นการออกไปที่ว่านาโดนตีตื้อขึ้นมาสองเอ็ดต่อสี่นะ
ทีมมาสอนสู้ๆงามโอ้งามขนาดเลยออกแล้วออกแล้ว
ກ້ອງອາຈານງາມແທ້
บ่งามเสียแล้วเสียมันข้าม
มาเบิ่งกันมาในเซตที่สองต่อสองนาโดนจะเอาเซตมาได้บอลเลย
อ่างามงามงาม
ชนะไปเลย
งามเสียแล้ว
อ่าเบอร์สิบเจ็ดจะได้เซฟนะอ่าเบอร์สิบเจ็ดจะได้เซฟเออสิบเจ็ดเซฟข้ามมาอ่านาโดนดาลันได้ยัง
งามงาม
สองศูนย์
งามโหเลยแม่
อันหนึ่งศูนย์
โหดังโหรถพวกเจ้าฮะ
ศูนย์เพราะว่าเซฟข้ามลูกนี้เนาะเป็นสอ ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ เอา
สีแดงมอสอนาโดนเนาะสีขาวกับสีฟ้ามอต่อโพนเยียใหญ่
อาถือว่ายังนี้คะแนนสามศูนย์เนาะถือว่า บอดกระแสมีห้ามาเบิ่งกันว่าบอ
บอข้าม
สอนาโดนจะ อาจจะเอ็ดมาได้หรือเปล่า เบอร์สิบเจ็ดเสิร์ฟ อานาโดนเอาข้ามมายังไงเบอร์สิบเจ็ดต้นไปยังไง อาโดนเอาข้ามมาคืน บานยังยาวกันอยู่อาถือว่าเป็นนาโดน สองต่อสามเนาะ อาสลับการหมุนเด้อ อาโดนกระแสสลับการหมุนนั้นพวกเราอยากกระทั่งได้ได้เซิร์ฟยังได้หมุนเพียงนะพี่น้องเด้ออาเฮียเราเนาะ ก็จะทำการเขาเศร้าเราบุญเองไปไหนเนาะบุญเป็นอย่างเนาะ อาเบอร์สิบสี่จะได้เซิร์ฟ เบอร์สิบสี่เซิร์ฟครับ เอาข้ามไปตรงกระแสได้อยู่ตรงกระแสเอาข้ามไป บานยัง คือสร้างนาโดนแต่ทางนาโดนเอาข้ามได้ว่าเป็นคะแนนของกระแสเบอร์สิบแปดเซิร์ฟเนาะ เบอร์สิบแปดเซิร์ฟจึงเป็นเบอร์สิบเอ็ดเนาะหมุนไปตามลำดับเนาะ
โอ้
ที่ว่าพวกเราใส่กฎ
เสิร์ฟเป็นตาย้านอ่า
ฟีฟ่าเนาะ เฮียนเอาเนาะปัจจุบันนี้ยังเป็นมือเดือนเนาะยังเซิร์ฟยังอยู่ตำแหน่งเก่ากันเนาะ
เสิร์ฟมันข้าม
ยังอยู่ตำแหน่งเก่าเนาะเออ บ่ได้หมุนเนาะยังอยู่ตำแหน่งเก่าเด้อ
เออ เออ
เอาตำแหน่งเก่ากันเนาะ เออเบอร์สิบแปดเซิร์ฟเนาะหลังจากเขาเปลี่ยนคะแนนแล้วจึงได้เซิร์ฟเนาะ โอเคเนาะอ่าเริ่มเลย อ่าเป็นคะแนนของดงกระแสน อ่าถือว่าห้า เสมอนะตบมือชมเชย อ่าเบอร์สิบแปดจะได้เสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเนาะ
เอามันข้ามโอ้
อ่าฟังกรรมการนิดนึงเนาะ สวนกลับลูกนี้ถือว่าเป็นคะแนนของนาโดนเนาะ เอาคะแนนหกเสมออีกสมเชย เอา เอาเฮียนเอาเนาะเพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลเพิ่นกา อนุกรรมการมารายงานผลในเรื่องทีมสายแข่งขันสำเร็จเนาะ อาจารย์พัฒนาเนาะ
โอ้
อาจารย์พัฒนาเบิ่ง กรรมการแข่งขันต่อเลยเนาะ อาจารย์พัฒนาเนาะ บัตรส่งกันต่อถือว่า มอสอดงกระแสจะได้เซิร์ฟเบอร์เก้าเนาะเบอร์เก้าจะได้เซิร์ฟ อ่าเบอร์แปด เบอร์แปดเบอร์สิบแปดอยู่ข้างกลางเด้อลูกเบอร์สิบแปดเบอร์แปดบ่เบอร์แปดอยู่ข้างกลางเนาะเบอร์แมนเนาะเบอร์สิบเอ็ดไปเบอร์สิบแปดไปบอลเก่าเนาะ อ่าทัวร์พิเศษงานกีฬามสดงกระแสตำแหน่งกันได้นึงเนาะ อันเบอร์สิบแปดไปอยู่บอลเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดไปอยู่บอลเบอร์แปดเบอร์แปดมาอยู่บอลเบอร์สิบแปดเนาะเออมีมีผู้มูลเป็นบอลนักกีฬามสดงกระแสนเนาะซอยกันเนาะกระโต้ยิงเด้อมสดงกระแสนมสนาโดนและกระโต้สายกระโต้สายมสดงกระแสนมตพลใหญ่ๆเนาะอาจารย์พัฒนาทีมชายที่แข่งขันสำเร็จไปมารายงานผลเนาะ
เซตหนึ่ง
เราจะได้เปลี่ยนเดินเนาะถือว่าเซตสุดท้ายเนาะ
เสมอกันแล้วบ่
สองทีมเด้อหัวหน้าทีมไปเลือกเดินนำกรรมการเลยเนาะ
เสมอเสมอคนละเซตบ่
เลือกเดินเลยเนาะ
เสมอเสมอคนละเซตบ่
หลายนัดแข่งขัน
ตัดสินบ่โอ้ต้นพลเยียใหญ่ครับเอ่อมสอดงกระแสน
มีแล้วหัวหน้าทีมอยู่ใส่เนอร์ผู้รับผิดชอบเรื่องงานกีฬาหัวหน้าทีมมาเลือกเดินเลยเนาะพวกเราไม่มีเวลาแล้วเนาะมันสิบโมงปลายแล้วเนาะสำหรับการแข่งขันพวกเราจะไม่ได้พักเลยเด้อพอจะแข่งไปเลยแล้วทีมไหนที่ว่าบ่ทันแข่งขันแล้วนั้นอาถ้าว่ามีการรับประทานอาหารแล้วไปรับประทานเลยเนาะลาลงได้เลยเนาะนักกีฬาลงได้เลยเนาะเพราะว่าพวกเรายังหลายนัดแข่งขันเนาะเป็นต้นก็คือสั้นมอต้นยังหกนัดแข่งขันเนาะและทีม
โอ้งามงาม
อาก็เตรียมเลย
โอ้เสิร์ฟงามขนาด
เซตที่
คุบเลย
สองโดยจะได้เซิร์ฟกันเนาะกรรมการเป้ามาแล้ว
กองเชียร์โรงเรียนไหนนี่คือเสียดังแท้กองเชียร์โรงเรียนไหนมาต่อคนเนี้ยไงป้าเสียดังขนาดเนาะ
อ่าคะแนนของนาโดนี่คะแนนคะแนนสองต่อศูนย์เนาะในเซตที่สามเนาะพวกเราจะแข่งกันอยู่สิบห้าแต้มเนาะคะแนนแต้มพวกเราจะได้เปลี่ยนเดินเนาะ
โอ้เสิร์ฟบ่ข้าม
สำหรับเนาะถือว่าพวกเราแข่งกันอยู่สิบห้าแต้ม
โอ้กองเชียร์หลายขนาด
อ่าบอลต้นของเรา
กองเชียร์น้อย
กองเชียร์ดงกระแสนจะงานคะแนนมาได้หรือไม่ดงกระแสนได้บอลดงกระแสนดงกระแสนข้ามไปมาโดข้ามมาขึ้นเย้ไปเลยนี่แต้มเนาะแต้มกับเปลี่ยนเดินเนาะ
โรงเรียนดงกระแสนครับนาโดนบาทนะ
ในการเซฟ
สู้ๆเซนาสู้
ถือว่าเป็นอย่างเนาะแต่ว่าได้ลูกที่สองถือว่าเบอร์สิบแปดจะได้เซฟ
ๆโอ้เสิร์ฟงาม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 
คะแนนสองต่อสี่เนาะ
เสียงดังเสียงดัง มันจึงคึกคืนพากันเสียงดัง เสียนะไหมเสียนะไหมเสียงดังอ่ะ กันระยะสู้ๆอันเด้โหเลยไหมอ่ะมันคือคืนดีกว่าโหเลยไหมบ่โหเลยโอ้โหเลยไหม
อาจารย์บอก
อาเซียคือผู้น้อยให้ดงกระแสนนี่ดงกระแสนมอสอดงกระแสนเออบ่ข้ามเนาะ
มามีที่ตีนกับหนึ่งหางคะแนนศูนย์สอง
เสียดงกระแสนว่าบัดนี้ไปน้ำนี่เข้าบ่
ได้สองสอง
งามโอ้กองเสียกองเสียดงกระแสนี่ป้าเสียงดังขนาดสองสามคนตรงนี้ดิเสียงดังขนาดเลยโรงเรียนไทยชนะนาโดนชนะโอ้เก่งเก่งเก่งต่อไปจะเป็นทีมชายทีมนักเรียนผู้ชายระหว่างมศนาโดนกับมศดงกระแสน
สวยงามเนาะอ่าทั้งสองทีมหรือว่าแต่ละท่านเนาะ